เป็นชุดตู้เปล่างานดิบนะครับชุดดอกซับ10 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าส่งแบบมาให้นะครับผมจัดทำตามแบบนะครับ ก็ใส่ได้ถึง แม่เหล็ก156ถึง220นะครับผมตัวนี้ รายละเอียดภายในก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะมีใส่เสียงแหลมนะครับ4 นิ้ว กลาง 6.5 นะครับ2 ดอกแล้วก็ซับนะครับ1 ดอก ด้านข้าง ตัวนี้เป็นงานยิงแม็กนะครับผม ลูกค้าสั่งเป็นงานยิงแม็กนะครับเน้นราคาประหยัดนะครับ ด้านในก็ เป็นห้องโล่งนะครับสามารถวาง power ไว้ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาด้านล่างนะครับผม ก็จะมีฝาให้นะครับฝาหลัง นี่นะครับฝา ก็จะมีฝาไปปิดอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ยึดน็อตสี่มุมนะครับ ตามนี้ ส่วนด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าก็จะมีฝาให้นะครับอีกฝาหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ยิงน็อต ต่อด้วยระบบก็จะมีช่องปีตรงกลางนะครับตรงนี้สามารถสั่งได้นะครับว่าเจาะใส่เครื่องเล่นแบบไหนนะครับหรือเจาะรูสวิตช์ได้แต่นี้ลูกค้าสั่งเป็นแค่ เจาะรูปีไปนะครับผม ส่วนขนาดนะครับ ขนาดตัวนี้ ก็ สุดทั้งใบก็64 เซนนะครับผมจากพื้น ตู้ขึ้นมา64 เซนนะครับ สูงนะครับส่วนด้าน กว้างนะครับ ด้านกว้างจากนู่นมานี่ก็45 เซนครึ่งนะครับ ส่วนด้านลึก จากนี่มาถึงนี่ก็45 เซนครึ่งเหมือนกันนะครับผม ขนาดตู้10 นิ้ว รวมกว้างยาวสูงก็จะประมาณนี้นะครับผม ราคาตอนนี้จบกับลูกค้าที่ 1,500 บาทรวมจัดส่งนะครับ ถ้าเป็น12 นิ้วก็จะเริ่มอยู่ที่ราคา 2,000 รวมส่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม้ที่ใช้เป็นไม้15 มิลทั้งใบนะครับผม หรือชื่อเต็มๆมันก็ ชื่อย่อแล้วกัน MDF 16 มิลนะครับก็สั่งเป็นงานหุ้มก็ได้หรือสั่งเป็นงานดิบๆอย่างนี้ไปเลยก็ได้ถ้าดิบๆอย่างนี้ก็ อยู่ที่ราคา 1,500 บาทรวมส่งนะครับ ถ้าเป็น12 นิ้วก็ 2,000 รวมส่งนะครับ อัดได้ถึงแม่เหล็ก220นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับช่องทางการติดต่อก็ ขึ้นให้ด้านล่างนะครับผมหรือช่องทางติดต่ออื่นอยู่ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็จะได้เตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้าแล้วครับ วันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ